แล้วหนูนี่เป็นอะไร หนูมีเห็บ มีเห็บไม่ได้นะคนสวย หนูฟังแม่ ถ้ามีเห็บหรือหนอนสมอที่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าใช้ตัวนี้ และนี่อีกคนเป็นอะไร อ๋อ คือหนูคันเนื้อคันตัวแต่หนูไม่รู้ว่าอาการหนูคืออะไร คืองี้นะ แม่คิดว่าหนูอาจจะมีปลิงใสหรือไม่ก็ปรสิตเกาะตัวนะ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอ่ะ เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้นะลูก โอ้โห คนนี้หนักเลย ก็คือหนูป่วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลง หนูก็เลยเป็นโรคจุดขาว แต่ไม่ต้องห่วงลูก โรคจุดขาวใช้ตัวนี้แล้วหายเลย เมทาลีนบลู
แล้วคนนี้เป็นอะไรอีกล่ะ ฮะ เป็นตัวลีบ แต่ก่อนมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ปัจจุบันมีแล้วนะลูก ลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะใช้ตัวนี้ได้เลย
ใช้
อาจจะอื้อปูดปูดเยอะหน่อยนะคะ ประเภทเคลียร์ปรสิตใช้วันเว้นวันจนครบ 21 วันเป็นอย่างต่ำนะ
คน
สวย หวังว่าหนูจะ <gasps> ฮะ หนูก็ด้วยคนเหรอ แล้วหนูเป็นเกล็ดพองโรคที่คนไม่ค่อยรักษาหายอะนะ แต่ก่อนก็คือจะทำใจไว้แล้ว แต่ปัจจุบันนะลูก คนซื้อตามแม่แนะนำแบบถล่มทลายมาก หนูแค่ใช้ตัวนี้ติดต่อกัน 7 วันนะคะลูก จะได้ไม่เกิดอาการดื้อยานะ คือตอนนี้เริ่มเหนื่อยละ ขอละ อย่ามีใครเป็นอะไรได้ไหม แล้วหนูมาทำไม ฮะ หนูตกเลือด ตกเลือดเกิดจากอาการที่แอมโมเนียสูง แล้วก็น้ำไม่สะอาดนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปได้เลย
นี้
ผู้สาวเนี่ย นี่สวยมาเยี่ยมเยือนแหละ
มา
ไม่อะไรหรอก หนูไม่ป่วย เฮ้อ โล่ง แต่อะไรนะ หนูอยากกินอาหารปลาเด็กแรกเกิดของอันนี้เนี่ยนะ น้องเขาเป็นอาหารปั้นเนาะของเด็กแรกเกิด สำหรับหนูที่โตแล้วกินตัวนี้
จะได้
หุ่นอวบๆแล้วก็มีผู้กับเขานะลูกและนี่ไหนๆก็รวมกันโดยไม่ได้นัดหมายละ
ไหม
ขอพูดอะไรหน่อยเธอจะได้ไม่เกิดอาการข้างต้น นั่นก็คือรักษาคุณภาพน้ำ ใส่ซูเปอร์เคลียร์ลงไปราคาดีและที่สำคัญนะได้ผลพลอยได้คือน้ำใสด้วยและนี่คือผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำในตอนนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรนอกเหนือจากในคลิปที่เราพูดไปก็มาคอมเมนต์พูดคุยปรึกษากันได้นะ
ได้ และ
ใครที่ดูจบคลิปนี้คือคุณภาพมากเราขออีโมจิหนึ่งตัว